ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรบาลจะจับสัตว์นั้นไปหาพระยายม และบอกแก่พระยายมว่า บุรุษผู้นี้ไม่ประพฤติชอบในมารดา ในสมณพราหมณ์ ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล ขอพระองค์จงลงโทษเขาผู้นี้ ดูก่อนภิกษุ พระยายมจะพูดอ่อนโยน เอาอกเอาใจ ไต่ถามถึงเทวทูตที่หนึ่งแก่สัตว์ผู้นั้นว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เห็นเทวทูตที่หนึ่งปรากฏในหมู่มนุษย์บ้างหรือ สัตว์ผู้นั้นตอบไปว่า ข้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามต่อว่า ท่านไม่เห็นเด็กแดงๆยังอ่อน นอนแบ เปื้อนอุจจาระของตนในหมู่มนุษย์บ้างหรือ สัตว์ผู้นั้นตอบว่า เห็นเจ้าข้า พระยายมจึงพูดต่อว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ ท่านนั้นรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ท่านมีความคิดแบบนี้บ้างไหมว่า แม้นตัวเราก็มีความเกิดเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ ควรที่เราจะกระทำความดีทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ สัตว์ผู้นั้นตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้คิด มัวประมาทเสียเจ้าค่ะ พระยายมจึงกล่าวต่อว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดี ทางกาย ทางวาจา และทางใจไว้เลย เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้นเหล่านายนิรบาลจะลงโทษท่าน บาปกรรมนี้ไม่ใช่มารดาบิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสายโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน และไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน เป็นเพราะท่านทำตัวเอง ท่านเท่านั้นจะเสวยวิบากของบาปกรรมนี้